สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราทั้งสองคนกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีวิสุทธาราม วิไลราชอุปถัมภ์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
โรงเรียนของเรามีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ นักเรียนทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าคนค่ะ
วันนี้เราไปชมกิจกรรมดีๆ ที่ทำกันเป็นประจำไปชมได้เลยครับ
โรงเรียนวัดศรีวิสุทธาราม จังหวัดพิษณุโลก ที่นี่มีเยาวชนคนเก่งชมรมยุวพุทธบุตร ผู้ทำหน้าที่เป็นต้นบุญต้นแบบในการทำความดี เช่น การทำบุญช่วยเหลือวัดภาคใต้ สองร้อยหกสิบหก วัดทุกวันพระ
เชิญชวนให้นักเรียนทุกคนมาสั่งสมบุญกันนะครับ ผู้ที่หมั่นสั่งสมบุญไว้ตั้งแต่เยาว์วัยได้ชื่อว่า ผู้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เป็นผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนานะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับนักเรียนผู้ใจบุญกันทุกคนเลยนะครับ สาธุ
รวมถึงการเป็นมัคนายกน้อย ผู้นำในการประกอบพุทธศาสนาพิธีต่างๆ และถวายสังฆทานพร้อมกันทั้งโรงเรียนค่ะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร ซึ่งภัตตาหาร
ตั้งใจอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ
น่าสนใจใช่ไหมคะ แต่ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผู้นำที่เป็นพลังในการขับเคลื่อนสิ่งดีๆ เหล่านี้กันดีกว่าครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ตอนนี้เราก็อยู่กับบุคคลสำคัญทั้งสองท่านแล้วนะคะ พี่ๆชมรมยุพุทธบุตรเป็นมัคนายกน้อย มัคนายกน้อย หมายความว่ายังไงคะ
มัคนายกน้อย คือผู้นำศาสนพิธีครับ
มัคนายกน้อยมีความเป็นมายังไงคะ ผมและเพื่อนๆ ตอนที่ปิดภาคเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าได้ บรรพชาสามเณรที่ธุดงคสถานอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับหลังจากลาสิกขาบทแล้วผมและเพื่อนๆก็ได้ขึ้นมาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้มาอยู่ชมรมยุวพุทธบุตร เป็นมัคนายกน้อยมัคนายกน้อยได้ทำหน้าที่ดำเนินพุทธศาสนาพิธี
แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมคือกิจกรรมทำบุญวันพระ กิจกรรมปฏิญาณตนเป็นพุทธมมกะ จัดรายการโทรทัศน์ ชื่อรายการธรรมะใสๆสู่ใจเยาวชน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันมาฆบูชาครับ
แล้วกิจกรรมเหล่านี้คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเองอย่างไรบ้างครับ
ให้ผมและเพื่อนๆได้กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นครับ สอง ให้ให้ผมมีสมาธิ สาม มีผลการเรียนดีขึ้นครับ
อยากให้เชิญชวนเพื่อนๆต่างโรงเรียนได้เห็นความสำคัญของการทำทาน รักษาศีล และนั่งสมาธิค่ะ
ผมก็ขอเชิญชวนให้นักเรียนหมั่นทำทาน รักษาศีล และนั่งสมาธิ เหมือนกับพวกเราด้วยกันนะครับ
ดีจังเลยครับ เราทั้งสองคนต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับ รู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆคงไม่รอช้า รีบมาทำกิจกรรมดีๆ ทุกคนและทุกวันเลยนะครับ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรายังมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง ซึ่งจะเป็นใครนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
ด้วยการสนับสนุนของคุณครูและแรงบันดาลใจจากรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาของคุณครูไม่ใหญ่ เหล่ามัคนายกน้อยจึงได้รวมตัวกันผลิตรายการชื่อธรรมะใสๆสู่ใจเยาวชน โดยเป็นคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการกระจายภาพความดีผ่านโทรทัศน์วงจรปิดไปยังห้องเรียนต่างๆทั่วทั้งโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้เพื่อนๆได้รู้จักการทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาค่ะ
กลุ่มข้างหลังที่เห็นนี้นะครับ คือเขาจะมาเป็นช่วยในด้านเทคนิค เขาจะดำเนินการเอง โดยผมจะเป็นคนควบคุมอยู่ห่างๆ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ให้ความรู้เรียกว่าเป็นมัคนายกน้อยครับ ออกทุกวันศุกร์
วันนี้พบกับผมสามหนุ่มสามมุมสุดหล่อนำธรรมะใสๆสไตล์ชมรมยุวพุทธบุตรมาพบกับเพื่อนๆและน้องๆอีกแล้วนะครับ
และบุคคลผู้เป็นเบื้องหลังในการผลักดันให้เกิดความดีที่น่ารักและสดใสเหล่านี้คือคุณครูละเมียดศรีไตรรัตน์ที่ปรึกษาชมรมยุวพุทธบุตรผู้เป็นเสมือนดวงประทีปอันสว่างไสวในดวงใจของนักเรียนทุกคนค่ะ
ก่อนนั้นคำว่าคุณครูในความคิดของเราก็คือทำหน้าที่สอน สอนให้นักเรียนได้มีความรู้ อบรมคุณธรรมบ้างเล็กน้อยนะตามนโยบายของกระทรวง แต่หลังจากที่ ได้ไปฝึกอบรมปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์คำว่าครูไม่ใช่แค่นั้นแล้วคำว่าครูมีมากกว่านั้น ยิ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณแม่ใหญ่ผมว่า อาชีพของครูเนี่ยคืออาชีพของพระโพธิสัตว์ ตรงนี้เองทำให้เรานี่มีค่า นะมีค่ามากเลยที่จะ สอนจากเด็กที่ไม่รู้ ให้รู้ เรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องทานศีลภาวนาตรงนี้ค่ะ
เพราะความมุ่งมั่นของคุณครูก่อให้เกิดชมรมยุวพุทธบุตรและเมื่อเด็กๆได้ศึกษาธรรมะก็ขยายผลไปสู่ครอบครัวได้อย่างน่าชื่นใจค่ะ
อาจารย์ละเมียดแนะนำให้ติด ดี เอ็ม ซี สื่อสีขาวเนี่ยดีตลอดไม่มีตรงไหนที่จะบกพร่องนะฮะ
เวลาติดแล้วเนี่ย เราจะดูมากกว่า เราก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ของลูกคนเดียวแล้วเนี่ย มันเป็นของทุกคน
ผมก็นั่งสมาธิพร้อมกับ ดี เอ็ม ซี นึกถึงดวงแก้วที่กลางท้องครับ ก็มี แสงสว่างครับ ที่ผุดออกมาจากดวงแก้วครับ แล้วก็มีองค์พระซ้อนออกมาจากดวงดวงแก้วอีกทีหนึ่งครับ เป็นองค์พระที่ ใสๆครับ สีใสๆ ผมก็รู้สึกว่า มันหายเหนื่อยครับ มันผ่อนคลายเบาสบาย มีความสุขครับ
ความสำคัญของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนนี้ ประชาชนของเราก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้ว แล้วก็โรงเรียนนี้มีความตระหนักเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอบรมให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมมีระเบียบวินัย เราจึงเห็นความตระหนักและความสำคัญของการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมครับ
เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวที่รอคอยการแต่งแต้มสีสันจากช่างจิตรกรผู้ชำนาญคือคุณครูทุกคนที่จะรังสรรค์ชีวิตน้อยๆให้สวยงามอย่างไรก็ได้ ซึ่งการปลูกฝังคุณธรรมต้องเริ่มต้นตั้งแต่เยาว์วัยขณะที่จิตใจยังสดใสสามารถรองรับสิ่งดีงามได้ง่ายที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า
ขอบคุณค่ะคุณครู รู้อย่างนี้แล้ว ก็อยากจะให้ทุกคน อย่ารีรอในการทำความดีนะคะ
ใช่ครับ เพราะทำดีแล้วมีแต่ได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วยนะครับ วันนี้เราเราต้องขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านเลยนะครับ สาธุ
สาธุ